10 โฆษณาที่ดีที่สุดใน Super Bowl ครั้งที่ 58 จากการให้คะแนนของ USA Today Ad Meter ใน Super Bowl ครั้งที่ 58 ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งครั้งที่โฆษณาจากหลากหลายแบรนด์เนี่ยโหปะทะกันแบบบันเทิงสุดๆเลยครับ โดยทาง Super Bowl เองเนี่ยเขาก็มี USA Today Super Bowl Ad Meter นะครับ ที่จะคอยวัดผลและให้คะแนนกับโฆษณาแต่ละตัวที่ฉายใน Super Bowl นะครับ โดยจะเป็นคะแนนตั้งแต่ 0 ถึง 10 เลย ซึ่งทาง USA Today เนี่ยเขาก็จะเก็บข้อมูลจากหลายแหล่งเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นทางโทรทัศน์สื่อออนไลน์ต่างๆ ในสหรัฐนะครับ โดยในปีนี้จะมีแบรนด์ไหนติด 10 อันดับบ้างไปดูเลยครับ อันดับที่ 10 คือโฆษณาของ Doritos ที่ชื่อว่า Dina and Mita โดยเรื่องนี้นะครับได้เจนน่าออเทกานักแสดงสาวที่แจ้งเกิดจาก Wednesday มาร่วมแสดงนำด้วย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับเรื่องราวหลักเนี่ยเน้นไปที่ 2 ยายมหากาฬอย่างดีน่ากับมีต้านะครับ โดยเรื่องนี้เนี่ยได้คะแนนไปที่ 5.84 ครับ อันดับที่ 9 Verizon เป็นโฆษณาที่ชื่อว่า Can't Be Broken นะครับ โดยเรื่องนี้ก็ได้ดีว่าตัวแม่ตัวมัมอย่าง Beyoncé มาแสดงนำนะครับ ในบทบาทที่เรียกได้ว่า โอ้โห บันเทิงสุดๆ นะครับ และเรื่องนี้ก็ได้คะแนนไปที่ 5.91 ครับ อันดับที่ 8 Budweiser รายนี้ไม่ต้องพูดอะไรมากครับ เขาเป็นแบรนด์ที่จ่ายหนักจ่ายจริงจ่ายให้กับ Super Bowl มาแล้วไม่น้อยกว่า 400 ล้านดอลลาร์นะครับ ตั้งแต่ครั้งแรกที่ Super Bowl เริ่มแข่งเลย และในครั้งล่าสุดนี้นะครับก็ได้ปล่อยโฆษณาที่ชื่อว่า Old School Delivery มาด้วย ได้คะแนนไปที่ 6.03 ครับ อันดับที่ 7 BMW ตัวนี้เป็นโฆษณาที่ชื่อว่า Talking Like Walken นะครับ ซึ่งก็ได้นักแสดงรุ่นเก่าอย่างคริสโตเฟอร์ วอลเกนมาร่วมแสดงนำด้วย เรียกได้ว่าแม้จะอายุเยอะแล้วเนี่ย แต่ยังเต็มไปด้วยเสน่ห์เหลือล้นนะครับ จนทำให้โฆษณาตัวนี้เนี่ยได้คะแนนไปที่ 6.1 ครับ อันดับที่ 6 Dove เป็นโฆษณาที่ชื่อว่า Hard Knocks a Dove Super Bowl Film นะครับ ถ่ายทอดเรื่องราวที่สร้างแรงบันดาลใจและขาย product ตัวเองแบบเบามากๆ และด้วยการเล่าเรื่องแบบนี้เนี่ยก็ทำให้ Dove ได้คะแนนไปที่ 6.18 ครับ อันดับที่ 5 NFL ตัวนี้เป็นโฆษณาของทาง NFL เองนะครับ ชื่อว่า Born to Play เป็นโฆษณาที่ดูสนุกและสร้างแรงบันดาลใจนะครับ และยังทำให้คนเนี่ยอินกับเกมมากยิ่งขึ้นอีกด้วย เพราะฉะนั้นตัวนี้เลยได้คะแนนไป 6.23 ครับ อันดับที่ 4 Uber Eats โฆษณาตัวนี้คือ Worth Remembering นะครับ ได้เจนนิเฟอร์ อนิสตัน นักแสดงสาวดาวค้างฟ้ามานำแสดงนะครับ และบอกเลยว่าเรื่องราวในโฆษณาเนี่ย โอ้โห บันเทิงมากๆครับ เตรียมไปด้วยความป่วนแบบสุดๆ อยากรู้ว่าป่วนขนาดไหนดีขนาดไหนบันเทิงแค่ไหนไปดูกันได้นะครับ แต่เรื่องนี้เนี่ยได้ไป 6.26 คะแนนเลยครับ อันดับที่ 3 Kia เป็นโฆษณารถที่ชื่อว่า Perfect 10 The Kia EV9 นะครับ โดยตัวนี้เป็นการนำเสนอ product ที่ค่อนข้างชัดเจนนะครับของ Kia นะครับ โดยเป็นรถ EV ซึ่งถามว่าเป็น hard sell ไหมก็อาจจะไม่ใช่นะครับ แต่เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในโฆษณา Super Bowl ที่ขาย product อย่างโจ่งแจ้งมากที่สุดแล้วครับ แต่ถึงอย่างนั้นเองก็ได้คะแนนไปมากถึง 6.36 ครับ อันดับ 2 Dunkin' เรื่องนี้นะครับยาวมากบันเทิงมากแต่ก็ไม่มีใครเกินจริงๆครับกับ Dunkin's Dunkin' นะครับได้เบน แอฟเฟล็กซ์กับแมตต์เดมอนมาแสดงนำเรียกได้ว่าป่วนสุดๆเลยเมื่อเบน แอฟเฟล็กซ์เนี่ยนะครับจะต้องไปเป็นพนักงาน Dunkin' งานนี้บอกเลยว่าป่วนมากบันเทิงมากใครอยากรู้ว่าบันเทิงแค่ไหนไปติดตามชมได้นะครับโดยเรื่องนี้ได้คะแนนไปที่ 6.52 ครับและอันดับที่ 1 State Farm เป็นโฆษณาที่ชื่อว่า Like a Good Neighbor ได้นักแสดงคนเหล็กกล้ามโตสุดเก๋าอย่างอาร์โน ชวาร์เซเนเกอร์นะครับมาแสดงร่วมกับแดนนี่ เดวิโตด้วยพลังดาราระดับตำนานและเนื้อเรื่องที่น่าสนใจเนี่ยก็ทำให้โฆษณาตัวนี้ได้คะแนนไปที่ 6.68 สูงที่สุดใน Super Bowl ครั้งที่ 58 เลยครับและนี่ก็คือ 10 อันดับโฆษณาที่ดีที่สุดใน Super Bowl ครั้งที่ 58 นะครับ list หน้าเราจะเอาอะไรมาฝากอีกอย่าลืมติดตามชมกันนะครับ